หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดในข้อขัดแย้งไทยกัมพูชา อาจไม่ใช่คำพูดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่มันคือภาพถ่ายจากดาวเทียม ที่โกหกไม่เป็น ล่าสุดนักวิเคราะห์อิสระจากต่างประเทศ ได้ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมติดตามการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายย้อนหลังไปหลายเดือน และนี่คือ สาม หลักฐานที่พวกเขาค้นพบ หลักฐานชิ้นที่ หนึ่ง การเสริมกำลังรบ ภาพถ่ายยืนยันว่า หลายเดือนก่อนเกิดการปะทะใหญ่ ฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่พื้นที่ก่อน ทั้งรถถัง ที ห้าสิบห้า กว่า สามสิบ คัน และเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกนำมาประจำการประชิดชายแดนอย่างมีนัยสำคัญ หลักฐานชิ้นที่ สอง การเตรียมพื้นที่ ดาวเทียมยังตรวจพบการก่อสร้างถนนทางยุทธวิธี และการขุดสนามเพลาในหลายจุดยุทธศาสตร์ของฝั่งกัมพูชา ซึ่งเป็นการเตรียมพื้นที่สำหรับการรบอย่างเป็นระบบ หลักฐานชิ้นที่ สาม การวางกับระเบิด และที่ชัดเจนที่สุด คือภาพที่แสดงให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มวางกับระเบิดต่อต้านบุคคลในพื้นที่ชายแดน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นชนวนเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเสียอีก บทสรุปจากหลักฐาน เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกัน แม้จะยังคงเถียงกันว่าใครเป็นผู้ยิงนัดแรก แต่หลักฐานที่บิดเบือนไม่ได้จากอวกาศได้ชี้ชัดแล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาคือผู้ที่เตรียมการและยกระดับความตึงเครียดจนนำไปสู่การปะทะรุนแรงในครั้งนี้มาตั้งแต่ต้น และนี่คือพลังของเทคโนโลยีในสงครามยุคใหม่ ที่สามารถเปิดโปงความจริง และเป็นพยานปากเอกที่ช่วยให้ชาวโลกได้เห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นเกมนี้